สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะนาถก็อยู่ที่นะคะคาเฟ่ซูค่ะ
ได้เลยนะ สัตว์ด้านนี้นะฮะค่าเข้าไม่เสียนะครับเข้าฟรีนะฮะ
เป็น เขาเรียกว่า เป็นร้านกาแฟเนาะแล้วก็จะมีอาหารนะคะ
ของเราเซตละ 100นะครับสามารถให้สัตว์ได้ทุกชนิดทั้งสวนนะครับ
ให้บริการแล้วก็รอบๆของคาเฟ่นะคะก็จะ
เซตละ 100 สามารถให้น้องสัตว์ได้ทุกชนิดทั้งสวนเลยนะฮะเชิญได้เลยนะครับ
มีสัตว์ต่างๆมากมายนะคะให้กับ แขกนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ
ด้านในเรามีสัตว์มากกว่า 20 ชนิดนะฮะ
ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เดี๋ยวนาถจะให้เพื่อนๆนะคะ
ป้อนอาหารได้เลยนะ
ตามนาถมาดูนะคะว่า
ด้านในมีรถกุลานะครับหุ่นเหล็กนะฮะหอชมวิวนะครับแล้วก็
ภายในคาเฟ่ซูเนี่ยนะคะมี
สวนสนุกให้เด็กๆเครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับเชิญได้เลย
อะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจนะคะ ด้านหลังนาถนะคะก็จะเป็นสระน้ำเนาะแล้วก็มีห่านนะคะ มีทั้งห่านสีดำสีขาวนะคะ เดี๋ยวนาถก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูกันเข้ามาชมนะคะ มาชมพร้อมๆนาถเลยนะคะ โอเค
นะครับค่าเข้าซื้ออาหารเลี้ยง
นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ
แค่คุณลูกค้านะครับ
ห่านนะคะ
ช่วยเราซื้ออาหารเลี้ยงน้องสัตว์นะฮะห้องน้ำหญิงด้านโน้นนะครับอาหารสัตว์ของเราเซตละ100นะครับหยิบได้เลยนะครับเซตละ100ให้ได้ทุกชนิดทั้งสวนนะครับเราช่วยเป็นค่าอาหารน้องสัตว์เราช่วยซื้ออาหารเลี้ยงน้องสัตว์เท่านั้นนะครับที่นี่เราไม่เก็บค่าเข้านะฮะ แค่นั้นเองนะครับ เชิญได้เลยนะครับ เซตละ100หยิบได้เลยนะฮะคุณลูกค้าหยิบได้เลยนะครับเซตละ100สามารถให้น้องสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับเราจัดเป็นเซตไว้ให้ลูกค้านะครับลูกค้าจะมากี่คนกี่ท่านกี่ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะฮะเราก็ไม่เก็บค่าเข้านะครับนอกจากแค่คุณลูกค้าช่วยเราซื้ออาหารนะครับไปเลี้ยงน้องสัตว์แค่นั้นนะฮะเชิญได้เลยนะครับ และท่านใดนะครับที่มานะต้องการจะทานกาแฟนะครับเครื่องดื่มเย็นๆเบเกอรี่เค้กนะฮะเชิญคาเฟ่ของเราด้านบนก่อนได้เลยนะครับ ด้านในนะครับด้านในเรามียีราฟนะครับมีน้องยีราฟน้องอูฐน้องแกะนะฮะน้องเสือยักษ์นะครับน้องกระต่ายน้องหงส์ น้องกวางนะฮะน้องควายแคระน้องแพะ นะฮะน้องลิซ่าน้องดูกองน้องไก่แจ้น้องฟลามิงโก้นะฮะ เป็ดแมนดารินจิงโจ้นกอีโมไก่กุชชี่นะฮะนกแก้ว sun conure นะครับ น้องแพะนะฮะ นี่น้องแมวนะครับแล้วก็สิงโตนะครับน้องสิงโตนะฮะ น้องสิงโตลูกค้าสามารถเข้าไปถ่ายรูปนะครับเข้าไปสัมผัสน้องสิงโต
เฮ้ยไม่ดูค่ะดูอะไรกันก่อนเหรอ
ในห้องได้เลยนะฮะเชิญได้เลยนะครับ
รอกันสิรอข้างหลังเขาด้วยข้างหลังเขายังมาไม่ถึงเราเลย ไม่อยากดูค่ะ ไปยืนดูเลย
เชิญได้เลยนะครับไม่มีค่าเข้านะฮะซื้ออาหารเลี้ยงน้องสัตว์อย่างเดียวนะครับ เชิญได้เลยถุงละ100ครับเชิญได้100ให้ได้ทุกถุง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปให้ห่านนะไม่ครบนู่นไปให้ตัวไหน
ตรงนี้ข้างบนก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือคล้ายๆกับกังหันนะคะ แล้วเขาก็จะมีหอคอยเนาะ หอคอยกังหันนะคะ ให้ขึ้นมาชมวิวด้านบนนะคะ อันนี้เราก็อยู่ในมุมของมุมสูงเนาะ มุมสูง เราก็มาดูบรรยากาศนะคะ รอบๆ ของคาเฟ่ซูนะคะ คาเฟ่ซู เป็นจุดอีกหนึ่งจุดนะคะ ของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัด ตรงนี้อยู่ทางบางปะอินนะคะ ยังไม่ถึงอยุธยาค่ะ ก็เขาเรียกว่ามีสัตว์มากมายหลายชนิดนะคะ ให้เราได้ชมกันนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดจะแวะดื่มกาแฟรับประทานอาหารนะคะ ที่นี่ก็มี ให้นะคะ อันนี้นาฏก็อยู่จุดด้านบนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศเนาะรอบๆ ก็ถ้าใครนะคะมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ <laughs> จะพามาเที่ยวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ไม่อึกกระทึกคึกคักเท่าไหร่เนาะ ก็ผู้คนก็เขาเรียกว่าไม่หนาแน่นนะคะ พอที่เราจะทำให้เราได้มาเที่ยวนะคะ พักผ่อนได้ใน สถานที่แบบไม่ต้องเดินเยอะนะคะ ไม่ต้องเดินมาก บริเวณก็มีจำกัด ไม่เดินเหนื่อยนะคะ เดินไม่เหนื่อย นาดไปอยุธยาหลายครั้งนะคะ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แวะ วันนี้ตั้งใจจะมาแวะนะคะ มาแวะชม แล้วก็มาดูสถานที่เนาะ ว่าด้านในเป็นอย่างยังไงบ้างนะคะ อันนี้นาดก็หมุนนะคะ หมุนให้ดูวิวนะคะ 360 องศากันเลยทีเดียว ข้างบนก็จะประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกังหันนะคะ เป็นโครง มีกังหันอยู่ด้านบนเนาะ กังหันก็เดี๋ยวน่าจะให้ ดูนะคะ เป็นบ้านกังหันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี กังหันนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ด้านหน้า ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ จะมาเที่ยวนะคะ ก็น่าคิดว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่มาท่องเที่ยวกันได้ คลิปนี้นาก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของ ยีราฟนะคะ ก็มียีราฟเนาะให้พวกเราได้ชมกันนะคะ น้องยีราฟก็มีหลายตัวนะคะ มีอยู่4ตัวเนาะ แต่นายก็จะค่อยๆแผ่น ให้ดูนะคะ ก็จะมีจุดให้อาหารน้องด้วยนะคะ น้องยีราฟก็กำลังคอยนะคะ คอยอาหารจากคนที่เข้ามานะคะ ลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็มีจุดบริการ ให้อาหารน้องยีราฟด้วยนะคะ ยอค่ะ ยอเพื่อนๆ ยอใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้มีนกยักษ์ด้วยจะได้นกยูงดูไหมดูนกยูงไหม
ตาย ตาย ตายเหรอ
ก็ water เดี๋ยวไปที่ มีศาลาตรงนี้
เอารถตรงนี้ก่อนนะ
ไปเอารถก่อนไปพักตรงนู้น
พักตรงนู้นไปเอา water ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวไป